ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องความศรัทธาเนี่ยคือผมมาด้วยความศรัทธาจริงๆก่อนที่ผมมาก่อนหน้านี้นะครับ มาด้วยความศรัทธาจริงๆ แล้วเงินที่ทุกบาททุกสตางค์ที่สักได้ ถวายครูบาแบ่งทั้งหมดเลยนะครับ
ครับครับแล้วส่วนตัวของพี่เองที่สักยันต์มาที่ตัวเราเองเนี่ยมีประสบการณ์ดีๆเกิดขึ้นไหมครับพี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการดำเนินชีวิต
ครับมีตอนนี้มีส่วนนะครับ หลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตผมตั้งแต่ผมเข้ามา สัมผัสกับครูบานะครับ สิ่งที่ผมเคยคิดเคยหวังก็คือ ผมก็ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ผมเคยคิดไว้ครับ
ครับจะสังเกตเห็นว่าลายด้านหลัง ของน้องผู้หญิงนะครับที่พี่หม่องกำลังวาดลวดลายลงไปนะครับเป็นสีสันของลายของนกสาลิกานะครับท่านผู้ชมครับอาจจะมีรอยแดงๆบ้างนะครับเนื่องจากว่าการสักยันต์พูดง่ายๆก็คือการทำผิวนะครับผิวหนังของคนเราให้เปิดออกมานะครับเนื่องจากว่าลายต่างๆเหล่านี้ต้องลงไปด้วยความละเอียดละออนะครับและถ้าจะว่าไปแล้วก็ต้องลงไปด้วยความตั้งใจนะครับปลูกฝังสมาธินะครับใส่เข้าไปที่รอยสักยันต์ตรงนี้นะครับลายสาลิกานี้ส่วนตัวโอเองนะครับเห็นแต่ในทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้มาเห็นของจริงนี่สวยงามมากๆเลยครับ สอบถามพี่มาตินนิดนึงครับว่าทำไมถึง สนใจเกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์และการสักยันต์ให้อะไรดีๆกับชีวิตพี่บ้างครับ
ปกติแล้วก็เป็นคนที่ชอบงานสักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่างสักอยู่แล้ว อยู่มาวันหนึ่งได้ มาที่วัดของครูบาแบ่งนะครับ แล้วก็ได้เห็นลายสาลิกา
อ๋อได้เห็นลายสาลิกา
ครับ ครูทาง กรรมการของครูบาแบ่งก็เลย ชวนมาทำงานสักดู เมื่อประมาณสัก6 ปีที่แล้วนะครับ มากัน3 คนนะครับ
ครับ
แล้วพอได้มาร่วมงาน ก็มีอะไรที่ดีขึ้นกับในชีวิตนะครับ
ครับ ครับอย่างเช่นอะไรพี่เรื่องการทำงานอ่ะ
ประมาณสักกิจการการค้าการขายก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางมีแคล้วคลาดมีอะไรบ้างไหมครับพี่
เรื่องการเดินทางก็ปลอดภัยดีก็ไม่เคยเจออุบัติเหตุนะครับ
ตอนนี้ล็อกเกอร์ชื่อดังของเรานะครับพี่ชาติอาสยามหรือล็อกเกอร์โคราชนะครับวันนี้พี่ชาติอาสยามเดินทางมาในพิธีไหว้ครูนะครับวันที่ 26 มกราคม 2555 นะครับซึ่งเวลาปลุกเสกพระเครื่องเหรียญไหว้ครูรุ่นแรกนะครับเริ่มในเวลา 19:09 น.นะครับสัมภาษณ์สอบถามพี่ชาติอาสยามนิดนึงตอนนี้สักยันต์นี่ลงลายอะไรบ้างครับพี่
พอดีแก้ลายมังกรครับพอดีปีนี้เป็นปีมังกรก็เลยแก้ให้มังกร โลดแล่นสวยขึ้นแล้วก็พอดีสาลิกานี่สักแล้วปีที่แล้วสักสาลิกาแล้วฮะมีสาลิกาแล้วครับ
อ๋อครับพี่ชาติอาสยามนี่ศรัทธาในครูบาแบ่งมานานหรือยัง
ตั้งแต่ เข้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาแบ่งก็ ทำให้เรามีโอกาสได้เข้าค่ายใหญ่คืออาสยาม RS นะฮะ คือมันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์นะครับพอเราพกสาลิกาไปด้วยนี่เวลาไปคุยงานคุยอะไรก็ทำให้เรา
อ๋อ
คล่องนะครับพูดอะไรก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ รับฟังนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็มีซิงเกิลใหม่ด้วยครับ
ครับ
รักกันนานแล้วเบื่อใช่ไหม เธอจึงมาเปลี่ยนไปเยื่อใยไม่มี โทรหาก็ไม่รับสาย ถึงรับก็พูดไม่ดี ชวนฉันเลิกกันทุกที เธอเป็นอย่างนี้ได้ไงอันนี้เป็นแค่ท่อนแรกครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับบล็อกเกอร์คนโคราชนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับด้านหลังของโอนะครับเป็น ที่เคารพสักการะนะครับของ พุทธศาสนิกชนนะครับสายครูบาแบ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอนะครับด้านหลังนี่โอเห็นคนมากราบไหว้บูชากันเยอะมากเลยเป็นอะไรพี่
ตรงนี้เป็นปู่พญานาคครับ
ปู่พญานาค
ครับปู่พญานาคที่คนมาสักการะบูชา ของครูบาแบ่งของเราเนี่ยนอกจากจะเป็น เทพสาริกาแล้วก็ยังมีปู่พญานาคด้วย นะครับที่ ศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมต่างๆที่เข้ามาในวัดก็จะนิยมมาบูชา ที่นี่นะครับ
ก็เกิดจากนิมิตของท่านไม่ว่าจะเป็นสาริกาไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่พญานาคเนาะ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับของครูบาสายเทพนะครับยังมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เคารพสักการะท่านนะครับที่วัดตะโนดนะครับตำบลตะโนดนะครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ
หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบพระเครื่อง เราอยากจะแนะนำศูนย์รวมพระเครื่องที่นี่โอพระเครื่องชั้น 4 ห้างสรรพสินค้า คลังพลาซ่า ถนนจอมสุราง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาทุกวัน หรือโทร 089-845-0026 บริหารงานโดยเฮียโอ อย่าพลาดหากคุณเป็นคนที่ชอบพระเครื่อง
เด็กคนนี้ คือดวงใจของพ่อแม่ เธอบริสุทธิ์และยังไร้เดียงสา แล้วคุณมาทำร้ายเขาทำไม หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ
ไปจ่ายค่าไฟมายัง
ยัง
ค่าน้ำอ่ะ
ยัง
ใกล้ๆออฟฟิศทำไมไม่ไปจ่าย
นี่ฉันทำงานงกๆอยู่ทั้งวันเธอไม่เห็นเหรอ ถามจริงๆเหอะบ้านหลังนี้มีใครรักฉันบ้างไหม
รักสิครับ เขาอยากอยู่กับคุณนานๆทั้งนั้นน่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้โออยู่กับพระครูสังฆลักษณ์นะครับหรือครูบาแบ่งนะครับฐานุตตโมนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านตะโนดนะครับตำบลตะโนดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ ให้หลวงพ่อเมตตาช่วยบอกกล่าวเล่าแจ้งเกี่ยวกับ วันไหว้ครูในวันนี้ครับลูกศิษย์ลูกหามากันอย่างมากมายเลยครับ
เจริญพรพวกลูกศิษย์ทั้งหลายนะวันนี้เป็นวันไหว้ครูของอาตมา มันเป็นขึ้น3ค่ำเดือน3ของทุกปี มันเป็นวันเปิดโลกทั้งสาม มนุษย์สวรรค์นรกจะเปิดโลกเข้าหากัน เลยจัดเป็นวันนี้เป็นวันไหว้ครูเพื่อสนองพวกครูบาอาจารย์ที่ท่านล่วงลับไปแล้วเราก็เลยมี บุพการีแล้วก็เลยสนองพระคุณครูบาอาจารย์ของเรา ก็จะได้ช่วยโปรดญาติโยมที่เป็นทุกข์ จะได้พ้นทุกข์ ที่คนไหนที่ดวงไม่ดีอะไรไม่ดีวันนี้จะเป็นวันเปิดโลกทั้งสามจะได้มาสะเดาะเคราะห์กัน
เป็นวันเปิดโลกทั้งสามเลยไม่ว่าจะเป็นสวรรค์
สวรรค์นรก
นรกแล้วก็มนุษย์
มนุษย์จะเปิดประตูเข้าหากัน
อ๋อแล้วทำไมจะต้องถือเป็นวันพฤหัสด้วยล่ะครับ
มันแล้วแต่ตรงวันไหนลูกเพราะว่ามันเป็นขึ้น3ค่ำเดือน3เราเอาเป็นปีโบราณของเรา เป็นเดือนโบราณของเราจ้ะ
หลวงพ่อครับแล้วทำไมจะต้องเป็น 19:09 น.ด้วยครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่มนุษย์กับสวรรค์นรกมันจะเปิดประตูเข้าหากันหมดเลยลูก เราต้องทำช่วงนี้ให้ได้พอเราทำช่วงนี้ไม่ได้ปุ๊บมันจะเดือดร้อนกันหมดเลย
วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมากันอย่างมากมายเลยหลวงพ่อปลื้มปิติไหมครับ
โอ้ดีใจมากเลยลูก <laughs> พวกลูกศิษย์ลูกหาที่มากันหลายจังหวัด ที่มา คารวะหลวงพ่อหลวงพ่อก็ปลื้มใจมากเลย
หลวงพ่อครับแล้วอย่างในวันนี้นอกจากจะเป็นพิธีบูชาครูพิธีไหว้ครูแล้วยังมีการปลุกเสกเหรียญที่ระลึกไหว้ครูรุ่นแรกอีก
เป็นงานพุทธาภิเษกที่ใหญ่มากที่จัดปีนี้
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือในเรื่องราวของวันไหว้ครูนะครับก็คือครูบาแบ่งนะครับฐานุตโมเนื่องจากว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับวันนี้มากันอย่างมากมายนะครับวันนี้หลวงพ่อนะครับ นอกจากจะ ปลุกเสกพระในเวลา 19:09 น.แล้วนะครับในวันนี้นะครับยังมีพิธีนะครับปลุกเสกเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกนะครับซึ่งวันนี้นะครับเกจิอาจารย์ก็ทยอยกันมาอย่างมากมายนะครับตลอดจนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าดารานักร้องศิลปินนะครับและก็ประชาชนก็มากันอย่างล้นหลามเลยครับ พระอาจารย์ทองนะครับแห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดตโนดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ หลวงพ่อได้เดินทางมาถึงในเวลาก่อนที่จะถึงการปลุกเสกซะอีกนะครับหลวงพ่อ
ใช่
วันนี้นอกจากจะมาเป็นการปลุกเสกพระไหว้ครูแล้วหลวงพ่อยังเรื่องราวของการปลุกเสกพระเครื่องเนาะ
ก็ปลุกไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแล้วส่วนมากบทที่สวดนี่จะเป็นบทอะไรครับหลวงพ่อ
ก็ตามที่เคยนั่งตามที่หลวงพ่อเคยสั่งก็เคยสั่งหลวงพ่อคูณเคยสั่งไว้ก็มี นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ทำจิตให้นิ่งก่อนแล้วค่อยว่าคาถานะมะปะตะ มะพะทะนะสับไปสับมา
อ๋อสับไปสับมาเหมือนคล้ายๆเกสาโลมานะขาท่านตาตะโจตอนที่บวชใหม่ๆหรือเปล่าครับแต่อันนี้เป็นนามาพะทะ
ใช่แล้ว แบบผสมธาตุก่อน
หลวงปู่อินวัดบ้านบัวนะครับวันนี้ท่านได้เมตตานะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการแวดวงพระเครื่องนะครับวันนี้ทางรายการนะครับถือเป็นความเมตตาที่หลวงปู่ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับแม้ว่าหลวงปู่จะเดินทางมาไกลแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับหลวงปู่ครับวันนี้หลวงปู่เหนื่อยไหมครับ
ก็ดี ไม่เป็นไร มา
ครับหลวงปู่เดินทางออกมาจากวัดนานหรือยังครับมาถึงที่วัดตโนดที่นี่ครับก่อนจะถึงปลุกเสกพิธีไหว้ครูครับ
ก็ออกจากวัดประมาณ5 โมง มาถึงนี่ก็ เกือบจะ6 โมงแต่มั่ง
ครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ครูบาแบ่งนะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับพี่อรันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในศิษยานุศิษย์นะครับที่เคารพสักการะนะครับในครูบาแบ่งนะครับอยากสอบถามพี่อรันนิดนึงพี่อรันห้อยพระเครื่องนี่เป็นของครูบาแบ่งทั้งหมดเลย
ครับ เป็นของครูบาแบ่งอย่างเดียวครับ
ครับแล้วโดยส่วนใหญ่นี่จะเป็นพิมพ์อะไรบ้างพี่ช่วยแนะนำได้ไหมอย่างสีดำๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะเป็น
น่าจะเป็นสาลิกา
ครับสาลิกาเดี่ยว
สาลิกาเดี่ยวตะกรุดทองคำ
อันนี้เป็น ครับเป็นผงพายดำครับ
อ๋อเป็นผงพายดำ
ครับรุ่นนี้มี29องค์แค่นั้นครับ
แล้วก็สิ่งดีๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนี่ทำให้ชีวิตของเราสุขภาพของเราการเดินทางของเราแคล้วคลาดสะดวกราบรื่นเมตตามหานิยมไหมพี่
ครับ ครับ ผมนี่จะหน้าที่การงานครับ จะมีเข้ามาตลอดครับ ครับ
หน้าที่การงานก็จะมีเข้ามาตลอด อย่างนี้แหละครับพี่ อันนี้โอ้ขอจับเองนะครับพี่ก็จะได้ไม่นี่
อันนี้เป็นพรมแปลงครับซึ่งรุ่นนี้จะแจกในงานวันเกิดของหลวงพ่อปีที่แล้วครับ ปี54ครับ
อ๋อปี54 อันนี้เป็นเหมือนพิมพ์ของพระ
ครับ ครับ
พรหม
พระพรหมแปลงครับ
พระพรหมแปลง
ครับเป็นเนื้อผงครับ
ครับแล้วด้านหลัง โอ้มีจานท่านด้วยครับ
ครับ คือถ้ามีจานอย่างนี้ของแท้แน่นอนครับ
ครับ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับน่าจะเป็นกุมารทอง
ครับผม อันนี้เป็นกุมารครับ เมืองนอกจะบูชากันเยอะครับ
เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านไม่แม้แต่ในประเทศไทยยังมีต่างประเทศด้วยซ้ำ
ครับ
ด้านหลังยังมีพลอยด้วย
ครับ เอกลักษณ์ของพระ หลวงพ่อครูบาก็จะมีฝังพลอยมีฝังตะกรุดครับ
วัตถุมงคลของครูบาแบ่งทั้งหมดเลยนะครับโอ้เห็นโอ้ก็ปลื้มใจแทนนะครับเพราะว่าสิ่งดีๆนะครับในเรื่องราวของแวดวงพระเครื่องเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะแต่การดูพระนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่การไป ส่องพระหรือการไปตามงานประกวดพระนะครับสิ่งต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับเกี่ยวข้องกับแรงบันดาลใจนะครับที่จะทำให้ผู้คนมีกำลังใจในการทำงานนะครับมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตนะครับสิ่งสำคัญเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ
ครับหลวงพ่อยังมีศิลปะในการสักอีกด้วยครับ
อ๋อหลวงพ่อยังมีศิลปะในการสักอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ให้พี่อรันดูนิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าด้าน